こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな。
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้วันที่1เด็กๆพบกับครูแก้วในหน่วยการเรียนรู้กลางวันค่ะ เรื่องเวลากลางวันเป็นอย่างไร จุดประสงค์เด็กบอกเวลากลางวันเป็นอย่างไรได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปสนุกกันนั้นครูแก้วมีเพลงมาฝากเด็กๆ ชื่อเพลงกลางวันกลางคืน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
เมื่อเด็กๆได้ฟังเพลงกันแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เด็กๆลุกขึ้นทำท่าทางไปพร้อมๆกับครูแก้วนะคะ ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะตบให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆฟังเพลงจบแล้วนะคะครูแก้วมีคำถามมาถามเด็กๆค่ะเด็กๆช่วยกันตอบคำถามด้วยนะคะ เพลงนี้พูดถึงอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะ คำถามต่อไปค่ะเวลากลางวันท้องฟ้าจะเป็นอย่างไรคะ เอ๊ะท้องฟ้าเป็นยังไงนะ เก่งมากเลยค่ะมีดวงอาทิตย์ มีแสงสว่าง มีก้อนเมฆ และมีแสงแดดค่ะ ต่อไปครูแก้วมีรูปภาพกลางวันมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
好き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 愛してる。好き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 一休さん。
หลังจากที่เด็กๆดูภาพกันแล้ว เด็กๆมาตอบคำถามครูแก้วอีกครั้งนะคะ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพของอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปภาพกลางวัน มีภาพดวงอาทิตย์ รูปท้องฟ้า และก้อนเมฆค่ะ คำถามต่อไปนะคะคำถามที่สองค่ะเวลากลางวันเด็กๆมองเห็นอะไรบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ท้องฟ้า ดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ ต้นไม้ คน และสัตว์ค่ะ และคำถามที่3นะคะ เวลากลางวัน ดวงอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีแสงสว่างและมีแสงแดดนะคะ กิจกรรมต่อไปครูแก้วจะพาเด็กๆไปเดินสำรวจท้องฟ้าเวลากลางวันภายในบริเวณโรงเรียนกันค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะลองสังเกตดูบนท้องฟ้านะคะ ว่ามีอะไรอยู่บนท้องฟ้าบ้าง เด็กๆอย่าลืมสังเกตนะคะ เดี๋ยวครูแก้วจะมีคำถามถามเด็กๆค่ะ
ใครทำอะไรเราก็ชวนเขาไป ชวนทำอะไรเราก็ชวนเต้นรำ ใครมีปัญญาก็ออกมาร้องนำโชว์วีรกรรมก็ด้วยการทำเสียง ลุงแกกลัวเจ็บคอ แกเลยไปซื้อยายายแกมากับตา มากันโดยพร้อมเพรียง
หลังจากที่เราไปสำรวจท้องฟ้าในเวลากลางวันกันแล้ว เด็กๆเห็นอะไรกันบ้างคะในเวลากลางวัน ดวงอาทิตย์ ท้องฟ้า ก้อนเมฆ แสงแดด คน นก แมว และสุนัขค่ะ ทำไมเด็กๆมองเห็นสิ่งต่างๆในเวลากลางวันล่ะคะ เพราะอะไรนะ เพราะมีแสงแดดนั่นเองค่ะ แสงแดดจะช่วยทำให้มีแสงสว่างให้เรามองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปเดินเล่นที่สนามหญ้าตอนกลางวันล่ะคะ เด็กๆรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีเหงื่อออกด้วย กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมเกมตัดต่อภาพเวลากลางวันค่ะ เด็กๆอยากเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเกมกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะเล่นเกมนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องสังเกตรายละเอียดของภาพ แล้วนำมาต่อกันให้สมบูรณ์นะคะ อย่าลืมสังเกตรายละเอียดให้ดีๆนะคะ ว่าแต่ละภาพในเวลากลางวันนั้น มีความสมบูรณ์แบบที่ต่างกันนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นเกมกันเสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต้องรู้จักเก็บด้วยตัวเองค่ะ ประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับในการเล่นเกม เด็กๆจะมีทักษะการสังเกตรายละเอียดจากภาพ การฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆเอง ให้แข็งแรง และกิจกรรมสุดท้ายของครูแก้ววันนี้ครูแก้วมีกิจกรรมใบงานระบายสีภาพเวลากลางวันมาให้เด็กๆทำค่ะ เด็กๆจะได้ฝึกการระบายสีและการใช้สีให้ถูกต้องด้วยนะคะ และรายละเอียดของภาพ มีตามนี้เลยค่ะ เด็กๆดูนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง วันนี้ครูแก้วได้ให้ความรู้อะไรกับเด็กๆบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ พระอาทิตย์มีแสงแดด สามารถทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในตอนกลางวันได้ ท้องฟ้าจะมีแสงสว่าง และมีก้อนเมฆด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูแก้วขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขในการเรียนรู้หน่วยกลางวันของทุกๆวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ